ไปคุยกับคุณกัลยาณีเตชะวันโตนะครับซึ่งท่านเองมีประสบการณ์ในเรื่องนี้ครับสวัสดีครับคุณป้าครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นขออนุญาตเรียนถามอายุก่อนได้ไหมครับคุณป้าครับถึงแม้ว่าอาจจะดูไม่ค่อยสุภาพนะฮะ
ค่ะ ค่ะค่ะ68แล้วค่ะย่าง68 ค่ะ
โอ
อ๋อ้ โอเค ตอนแรกเนี่ยปัญหาของตัวพี่เองคืออะไรคะ
ปัญหาไม่มีแล้วค่ะจะมี คอเลสเตอรอลสูงนิดหน่อย
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วเรื่องซีสล่ะคะ
ซีสนั่นค่ะซีสนี่มีอยู่มีมานานแล้วค่ะมีตั้งแต่ยังทำงานอยู่ก็ จนปัจจุบันนี้ก็คิดว่า10 กว่าปี
อืม
ทีนี้มันคือเมื่อก่อนเนี่ยมันจะมีซีสขึ้นหลายเม็ดก็ไปเอาออกนะคะก็ไปเอาออกบ้างอะไรบ้างและตอนหลัง
ฮะ
ก็จะมีอยู่อีกเม็ดหนึ่งแต่มันเล็กมาก หมอเขาบอกว่าอย่าเอาออกเลยมันยังเล็กเกินไป
ค่ะ
ก็ให้ไปตรวจเมมโมแกรมอยู่ทุกปีอะค่ะ
อือหือ
ปีละครั้ง
ก็ไป ค่ะปีละครั้ง
ปีละครั้งตอนนั้นจำได้ไหมครับว่าตรวจพบครั้งแรกตอนอายุสักประมาณเท่าไหร่
ครั้งแรกก็ประมาณ 50
โอ้ประมาณ 50
นะคะ
เพราะฉะนั้น
กว่า
อายุ 50
10กว่าปีเนี่ยตรวจทุกปีทุกปีมาเรื่อยๆมันก็มีประปราย
ค่ะ ตรวจค่ะค่ะ ก็มีอยู่เม็ดหนึ่งแหละค่ะก็มีอยู่
ค่ะ
อือหือ
เม็ดหนึ่ง
ก็เอาออกไป
ไม่อ๋อออกคือก่
ก่อนหน้านั้นนะฮะที่บอกเอาออกไปเรื่อยๆ
อนหน้านั้น เอาออกไปก็มี2-3เม็ดค่ะประมาณ3เม็ด
ออกไปแล้ว 3
อือฮะ
สอง
เม็ด
ค่ะสองข้าง
แล้วเหลืออีก1 เม็ด
ค่ะ
ฮะแล้วยังไงต่อ
เม็ดนี้เพิ่งเจอทีหลัง
ฮะ
ครับ
ค่ะ ก็ตรวจทุกปีอะค่ะจนกระทั่งหลังจากเกษียณ
ฮะ
ก็ ย้ายที่ตรวจนะคะก็
ฮะ
เขาก็ที่ตรวจใหม่ก็ให้ไปตรวจทุก6 เดือน
ครับ
ค่ะ
ทุก6 เดือนก็คิดว่าแหมทำไม มันตรวจทีอะนะคะก็เลยแล้วเวลาไปตรวจทีมันก็เจ็บนะคะตรวจเมมโมแกรมอะมันก็จะ
อืม
ค่ะ
เจ็บ ก็เลยพูดกับหมอคุณหมอบอกว่าจะเอาออกได้ไหม
อือหือ
แล้วคุณหมอก็บอกว่า มันก็ยังเล็กนะและมันก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรแต่ถ้าอยากรำคาญอยากจะเอาออกก็ได้ เดี๋ยวงวดหน้าขออีก6 เดือนงวดหน้าก็จะเอาออกให้
คือตรวจอีกทีหนึ่งแล้วค่อยตัดสินใจ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตอนที่ตรวจคุณหมอตรวจแล้วบอกไหมครับว่ามันเป็นซีสต์แบบไหน
ก็เป็นถุงน้ำอะค่ะ
เป็นแค่ถุงน้ำธรรมดานะครับไม่ได้มีเนื้อร้ายอะไร
ค่ะค่ะถุงน้ำค่ะค่ะไม่คือก็ยังเล็กมากแล้วก็ไม่อันตรายอะไรแต่ว่าเราก็กังวลว่า
เรารำคาญหงุดหงิด
ใช่หงุดหงิดว่าเราต้องไปตรวจทุก6 เดือนแล้วก็ทำให้เราคิดว่า
อืม
มันจะกลายไหมมันจะเปลี่ยนแปลงไหมทำให้เราก็ถ้าเราเกิดไปทานอะไรที่มัน
อ่าฮะ
ทำให้มันเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
อืม
คือกลัวจะถูกกระตุ้นให้เป็นอื่น่
คิดว่า ใช
อ่
ค่ะใช่
แต่ก็ด้วยความรำคาญนี่แหละก็อยากจะหาย
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วเจอกับบิมได้ยังไงคะ
นะครับ เออ
เจอกับบิมก็สาเหตุเพราะว่าน้องสาวเนี่ยนะคะเสีย คือไปรักษาอยู่ที่หาดใหญ่แล้วก็เกิดเสีย
ครับ
แล้วก็ สามีเขาเป็นคนชุมพร แล้วก็น้องก็เป็นครูอยู่ที่จังหวัดชุมพรก็ เอาน้องเนี่ยค่ะมาทำพิธีที่บ้านที่ชุมพร
ครับ
ทีนี้พอทำระหว่างที่ทำพิธีก็พอกลางวันเนี่ยเราก็ ไป เก็บพวกยาต่างๆที่เขาทานพวกวิตามิน
อ๋อในบ้านพักของน้องเออ
ที่บ้านของน้องเนี่ยค่ะเพราะว่าศพเอาไว้ที่บ้าน เสร็จแล้วก็ไปเจอ ไอ้บิมตัวเนี้ยค่ะ
ครับ
อยู่ในตู้เย็นเขาก็คิดว่ายาที่เราไม่ใช้ประโยชน์เราก็จะเอาทิ้งไป
อืม
และวิตามินที่มีประโยชน์ก็จะเอาเก็บไว้
เพราะบิมมันเป็นอาหารเสริม
ใช่ค่ะ
ข้างฉลากเขาก็เขียนเอาไว้อย่างนั้นอะฮะ
ค่ะ แล้วก็เลยถามน้องเขยบอกว่า เออ เนี่ยเอามาจากไหนมันคืออะไรแล้วเอามาจากไหนเขาก็บอกว่าน้องสาวอะค่ะสั่งซื้อมา
เอามาจากไหนมันคืออะไร
แล้วก็เอามาดูก็ยังไม่ได้แกะไอ้พลาสติกอะไรออก
อ๋อ
อ๋
ก็ยัง
ยังไม่ได้รับ
อ
ยังไม่ได้ชะ
ประทาน
ก็ถามว่าอ้าวซื้อมาแล้วทำไมไม่ทานเขาก็บอกว่าเขาบอกเขาจะทานวิตามินที่ตัวดิฉันส่งมาให้จากกรุงเทพเนี่ยเขาบอกจะทานให้หมด แล้วก็จะเริ่มทานตัวนี้ก็บังเอิญไป ให้หาหมอถึงกำหนดนัดไปหาหมอที่หาดใหญ่ซะก่อน
อืม
ก็เลยไปเที่ยวนี้ก็เกิดน้องเสีย
ก็เลยเสียชีวิตก่อนที่จะได้ทดลองทาน
ค่ะ ค่ะก็เลยยังไม่ได้ทาน
จริงๆแล้วอาหารเสริมเนี่ยมันเหมือนกับข้าวแหละเรากินแกงกินผัดกินต้มกิน
อืม
ใช
ทอดกินพร้อม่กันได้
อ่า
นะ
คืออาหารเสริม
จะกินผสมกับอะไรก็ว่า
อา
คือ่
ไป
แต่อ่า
นะเหมือนเรากินกับข้าวหลายอย่างอ่ะ
อ่าแต่ตอนนั้นก็คือก็ไม่ทราบว่าน้องมีตัวนี้ไงคะ
ใช่ครับ
อ่า
พอไปงานศพก็ไปเจอก็ถามน้องเขยบอกว่าแล้วจะเอาไว้ใช้ไหมเขาก็บอกเขาไม่เอาก็บอกว่า
อืม อา
พี่จะเอามาใช้พี่ก็เอามาเลยพี่ก็เอาไปได้
ขอไปเลยนะ
อ่า
ก็เลยเอากลับมา
อ่า
กลับมาก็เอากลับมาก็เลยก็พอเสร็จจากงานศพก็กลับมาอยู่ที่กรุงเทพ ก็เลยก็ทานวิตามินที่มันยังเหลืออยู่อ่ะเพราะเห็นว่ามันเป็นวิตามินแล้วก็ทานไปอย่างนั้นเลยค่ะ
อาๆๆ
มันไม่ใช่ยา
ทาน ใช่ก็คือก็เหลือไม่มากแล้วล่ะค่ะพูดถึงแต่เราก็ไม่อยากจะทิ้งเพราะว่ามันแพง
ครับ
ตอนที่ซื้อส่งมาให้เขาอะค่ะมันแพงเราก็รู้ว่ามันมีตัวไหนบ้างเราก็ทานเองพอทานเองพอหมดก็ทิ้ง
อ่า
ก็ยังไม่ทานไอ
บิม
บิมเนี่ยก็
ยังทิ้งไว้อยู่
ยังอยู่ในตู้เย็นก็เห็นเขาเก็บในตู้เย็นเราก็เอาไว้ในตู้เย็นเหมือนกัน
<laughs> อ้าววิธีเก็บอะถูกต้องแต่ไอ้การไม่รับประทานเนี่ยสิมันไม่ยังไม่ดี
ก็ยังไม่ทานจนวันหนึ่งก็บอกเอ๊ะ ไอตัวเนี้ยมันเปิดตู้เย็นมันก็เห็นอยู่นะเอ๊ะมันก็
ทำไมไม่กินมันน่ะ
ทำไมไม่กินมันเสีย
เออ
ก็เลยนึกขึ้นได้ว่าเราเนี่ยเคยได้รับวิตามินมาจากน้องที่เขาไปต่างประเทศก็ซื้อมาฝาก เราก็ลืมทานจนมันหมดอายุ เลยนึกว่าเอาเที่ยวนี้แหละกินมันดีกว่าเดี๋ยวมันหมดอายุก็อดอีก
เออ
ก็เลยทานพอทานไปจนหมดนะคะทานวันละเม็ดบ้างบางทีวันละ2 เม็ดบ้างก็ตามฉลากที่อ่านนะคะ
อาที่เขากำกับเอาไว้ข้างๆ
ก็จนหมดหลอดนั้นจนหมดขวดนั่นแหละค่ะก็เสร็จแล้วพอถึงกำหนดก็ไปตรวจเมมโมแกรม พอเขาอุลตราไอ้คุณหมอที่อุลตราซาวด์ก็บอกว่าอ้าวซีสมันหายไปแล้ว
อืม
ก็บอกป้าไปทำอะไรมาบอกอ้าวก็ไม่รู้เหมือนกัน
อืม
ก็นึกไม่ออกเหมือนกันแต่ว่านึกว่าเราทานในตัวนี้แหละเพราะตัวอื่นๆเนี่ยเราก็เคยทานอยู่วิตามินอื่นๆ
คือตัวอื่นก็ทานเป็นประจำอยู่แล้ว
เราก็เคยทานอยู่บ้าง
แต่ที่พิเศษเข้าไปคือบิม
แต่อันนี้ก็คือไอ้ตัวนี้ก็คือบิมตัวนี้ก็คิดว่ามันน่าจะเป็นตัวนี้นะก็เลยตัดสินใจก็บอกให้ลูกเปิดอินเทอร์เน็ตดูว่าไอ้เนี่ยมันคืออะไร
อืม อืม
ลูกเขาก็เปิดอ้าวก็บอกแม่มานั่งอ่านเอาก็เลยอ่าน
ก็เลยเห็นเราสองคนนะฮะอาจารย์
ใช่ค่ะ
<laughs>
<laughs> แล้วเขาก็บอกมันมีออกรายการ
ครับ
อ่าฮะ
ในนี้ค่ะก็เลยไปดูก็รอเจอวันที่ออกก็ไปดูอ๋อมันอ๋อไอ้ตัวนี้สงสัยน้องสาวเนี่ยเพราะเขาดูรายการนี้เราคิดว่าอ๋อสงสัยก็เลยพูดกับลูกบอกว่าอ๋อสงสัยน้าก็ดูอันนี้แหละเขาถึงสั่งซื้อไปไม่ท่านกินซะก่อนมันก็คงไม่ตายก็พูดกับหลานลูกอะนะคะ
อืม อ๋อ เออเนี่ยคุณ
<laughs> อาจจะเป็น
อ๋อ
ป้าก็ยังคิดอย่างนี้
ไปได้อาจจะเป็นไปได้
น้องสาวเป็นอะไรเสียชีวิตครับ
ใช่ใช่ เป็นมะเร็งปอดค่ะ
มะเร็งปอดอ๋อก็อย่างที่ว่าเหมือนกันนะฮะเราเองก็ไม่ได้สามารถยืนยันได้แต่ถ้าเกิดวันนั้นน้อง
มะเร็งปอด
คือมันไม่ใช่ยา
สาวรับประทานนะ
ใช่
เรายืนยันเรื่อง
เออ
ก็ลองกิน
การเป็นยาไม่ได้แต่ว่ามันเป็นอาหารเสริมที่
อืม
เมื่อเรากินเข้าไปแล้วมันจะไปปรับไอ้สมดุลของ
กับภูมิคุ้มกัน
ภูมิคุ้มกัน
ภูมิคุ้มกัน
อืม
ใช่ทีนี้ก็เลยบอกลูกบอกว่างั้นเรารู้แล้วว่าบริษัทนี้เราเคยมาเพราะลูกบอกว่าบริษัทนี้เราเคยไปนะแม่เพราะว่าเราเคยไปซื้อไอ้ครีมอะไร7
อืม
วันนะคะ
อ่
อ๋อ
นั่นค่ะเพราะว่าดรเสรี
า น่
เคยโฆษณา
<laughs>
าคนสวยอย่างนี้เขาใช้เราจะไม่ใช้ได้ยังไง
นั่นแหละค่ะใช่ค่ะ นั่นแหละค่ะก็เลยบอกเมื่อก่อนก็เคย ลูกก็เคยพา
ครับ
มาซื้อไปเขาก็บอกบริษัทนี้แหละแม่เราเอ๊ะแล้วทำไมเราไม่รู้เรื่องไอ้ตัวนี้เราคิดอย่างนี้
อืม
เอาตัวนี้มาทีหลังครีม7 วัน
ใช่เสร็จแล้วทีนี้แล้วช่วงหลังก็ไม่ค่อยได้ดูโฆษณาด้วยค่ะ
อืม
เสร็จแล้วก็เลยมาซื้อ ไปทานกับลูก
คราวนี้ก็คือตัดสินใจละ
ค่ะก็เลย
ว่าจะรับประทานเพราะทราบถึงสรรพคุณทราบถึงวิธีการรับประทานและก็ประโยชน์ของมัน
ก็ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ตอนนี้มั่นใจแล้วใช่ไหม
เออ
มั่นใจแล้วค่ะ
ค่ะ
เสร็จแล้ว
แล้วแนะนำใครไหมคะหลังจากมั่นใจ
โอ้เยอะ <laughs> คุณหมอจะเอา
<laughs>
<laughs> เออ
เอาส่วนตัวก่อนผลก็คือซีสหายไป
ค่ะ
แล้วอย่างอื่นมีผลที่ดียังไงในร่างกายของคุณป้าบ้าง
ก็จากที่จากที่ตัวเองนะคะกลับมาจากทำบุญงานศพคุณแม่ก็เกิดมาแน่นหน้าอก แน่นหน้าอก ก็กลัวนะคะกลัวก็เอ๊ะมันจะเป็นเหมือนน้องสาวไหมเพราะน้องสาวเขาก็บอกอาการเขาก็แน่นๆเหมือนกันนะคะ
อืม อ๋อเริ่มที่ปอดนะฮะอา
ใช่ เราก็เอ๊ะกรรมพันธุ์หรือเปล่าอะไรเราก็เที่ยวกลัวไปอะนะคะเสร็จแล้วก็
อ่า
คิดว่าไม่รู้ละก็ไปหาหมอก่อนไปหาหมอก็ถามหมอถามคุณหมอบอกว่า คุณหมอป้าจะเป็นมะเร็งไหมมะเร็งกระเพาะหรือก็เป็นมะเร็งอะไรนี่แหละเพราะว่ามันแน่นๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คุณหมอเขาก็ตรวจแล้วก็ให้เอาอุจจาระไปตรวจก็บอก
อืมๆๆ
ไม่มีอะไรเนี่ยคุณป้าแล้วคุณหมอก็ถามว่าป้า ทานอาหารแล้วป้านอนเลยเปล่า ก็บอกก็มีส่วน เพราะว่าพอตอนนี้ไม่ทำงานแล้วนะคะพอทานข้าวแล้วเราก็ไปืเอนอะไรอย่างนี้
อ ม
ฮะ
ค่ะ
กรดไหลย้อนอา
เขาก็บอกเริ่มอาการก็บอกคุณหมอบอกว่าก็มันมีคล้ายๆเหมือนกับอาการจะเป็นกระเพาะหมอบอกอันนี้ก็ให้ยาพวกลดกรดอะไรอย่างเงี้ยค่ะมาทาน
เออ ครับ
แล้วก็นัดไปอีกก็บอกไม่เอาแล้วพอให้ลูกไปเปิดอินเทอร์เน็ตดูว่าไอยาลดกรดเนี่ยมันมีผลข้างเคียงอะไรไหม ก็ปรากฏว่าก็ว่ามันมีผลข้างเคียงว่ามันจะทำให้กระดูกพรุนอะไรอย่างเนี้ยเราก็เห็นว่า อายุเราก็มากแล้วกระดูกมันก็ต้องเสื่อมไปก็เลยตัดสินใจบอกว่าไม่ทานแล้วแม่จะทานไอ้ตัวเนี้ย
อืม อืม
ก็เลยก็บอกว่าจะทานบิมเนี่ยแม่บอกแม่ไม่ทานแล้วยาแม่จะทานบิม
ครับ ป้าเองก็จะบอกต่อกับเพื่อนๆลูกหลานคนรู้จักหมด
ใช่ตอนหลังก็ คือก็พอเวลาใครโทรมาถามอะไรเนี่ยเราก็จะบอกเขาพอเขาเห็นว่าเอ๊ะทำไมเธอไปฉีดหวัดไอ้อะไรที่เขาพูด 2,900เธอไปฉีดบอกเราไม่ฉีดหรอกแล้วทำไมไม่ฉีดเรามีภูมิแล้วเราก็ว่าอย่างนี้เพราะว่าเราได้ความรู้จากตรงนี้ก็เล่าให้เขาฟัง
2,900หรือเปล่าเออ เออ ครับ
แล้วก็บังเอิญมีเพื่อนคนหนึ่งเขาเป็นมะเร็งที่รังไข่ก่อนนะคะ
ครับ
แล้วก็ตอนหลังเขาก็บอกว่าเขาก็เป็นมะเร็งเขาบอกว่าคือเขาก็ไม่ได้บอกว่าเขาเป็นมะเร็งเต้านมแต่เขาบอกว่าเต้านมเขาเนี่ยมันแข็งแล้วมันปวดเป็นไต
อืม โอ้แน่นอนอืม
ปวด แล้วหัวนมก็บุ๋มก็เลยบอกอ้าวนั่นแหละเธอเป็นมะเร็งแล้วเขาก็บอกว่าอ้าวก็ยังไม่เห็นน้ำอะไรออกมาจากหัวนมเลยเขาก็พูดอย่างนี้เราก็บอกโอ้ต้องรอให้มันออกเหรอเขาพูดอย่างนี้
เออ เออ
ก็เลยบอกว่าแล้วบอกแล้วเป็นนานนะยังเขาบอกที่จริงเขาเป็นก่อนเป็นรังไข่อีก
อ๋อแต่ไม่ได้ตรวจ
แต่เขาไม่ได้ตรวจเราก็บอกเราบอกอ๋อที่อยู่ได้เพราะว่าช่วงที่เขาเป็นที่รังไข่เนี่ยเขาไปได้รับคีโมเข้า
อืม อ๋อไอ้ส่วนอื่นก็เลยหยุดไปด้วย
อ่าอ่า มันก็เลยหยุดไปคิดว่ามันก็คงที่มันก็เลยไม่กระจายอะไรออกก็คือว่าอย่างนั้นก็เลยบอกเขาว่าเรามีไอ้อาหารเสริมอยู่ตัวหนึ่งนะเรากินแล้วซีดเราหายเธอสนใจไหม
เออ ไม่กระจาย อืม อืม
มีหายเหรอบอกก็เลยบอกเขาบอกว่าหายเขาก็เลยบอกอ้าวเขาบอกเขาสนใจก็เลยพาเขามาที่นี่ค่ะ
ครับ อือฮึ
พามาซื้อเขา ก็ซื้อไปทานซื้อไปช่วงที่เขาซื้อไปเขาซื้อน้ำมังคุดไปด้วยก็เลยบอกว่าลองเอากินคู่กับน้ำมังคุดสิ
ครับ
เขาก็เลยซื้อน้ำมังคุดไปด้วยก็ไปทาน และพอทานเสร็จเขาก็บอกพอก็ทานหมดแล้วก็เขาบอกเขาไม่ปวด เขาว่าเขาไม่ปวดนะเขาว่าแล้วก็บอกว่าถ้าไปซื้อแล้วก็เผื่อเขาด้วยนะทานไปแล้วก็ถามเขาเขาก็บอกว่าตอนนี้เขาหายแล้วนะที่เป็นไตน่ะ ก็เหลวแล้วแล้วก็หัวนมเริ่มโผล่ออกมาแล้วเขาก็พูดอย่างนี้
อืม อืม อือฮะ
เราก็บอกงั้นเธอก็หยุดกินตัวอื่นไปสิ เธอก็มากินตัวนี้เพราะตัวอื่นเธอกินมานานแล้วมันก็ยังไม่เธอก็ยังเป็นอยู่แต่พอกินตัวนี้เธอหาย
เออ อะฮะ ดีขึ้น
เพราะฉะนั้น เธอก็ดีขึ้นแล้วเธอก็หัวนมเธอโผล่แล้วอ่ะเธอก็ดีแล้วล่ะไม่ปวดแล้วด้วย
เออ
อ่า
ก็เลยเขาก็เลยบอกเขาบอกเขาจะเลิกตัวอื่นแล้วก็บอกก็มาจ่ายตัวนี้ตัวเดียวเสียอะไรอย่างนี้ก็ว่างั้นฮะ
ครับ ก็เป็นการประหยัดด้วยนะครับแล้วก็สุดท้ายต้องไปหาหมอ
ใช่ก็ ก็หมอนี่เขาต้องไปหาตามนัดอยู่แล้วเวลาหมอนัดเขาก็ต้องไปหา
อะฮะ ล่าสุดเขาเล่าให้คุณป้าฟังไหมครับ
ก็เขาเล่าค่ะก็เจอกันอยู่เนี่ยเวลาไปซื้อก็ต้องบอกว่าเผื่อเขาด้วยอะไรเวลามาซื้อที่เนี่ยก็เผื่อ
ครับครับ
อันนี้คือความคิดที่ถูกต้องนะคือถ้าเรา
เขา
อืม
รักษาอะไรอยู่ด้วยหมอคนไหนอย่างไรเนี่ย
ครับ
ก็ดำเนินการต่อไป
อืม
ค่ะค่ะ
เพราะว่า บิมเนี่ยไม่ใช่
ก็อย่าไปหยุดค่ะอย่าไป
บิมไม่ใช่ยาที่เราจะไป
ค่ะใช่
อืม
หยุดการรักษาหรือหยุดการกินยา
ใช่ ค่ะ
ครับ
แต่เรากินอาหารเข้าไปแต่เป็น
ใช
ค่ะ
่
อาหารที่จะดูแลเรื่องภูมิคุ้มกันของเราใช่ไหมคะ
อ่า
อืม
คือก็ถามเขาแล้วตัวเขานะมารู้ทีหลังว่าเขาอะมีก้อนที่ตับด้วยเขาบอกตอน้แรกที่เขาผ่าที่มดลูกเนี่ย
โอ
คุณหมอก็ไม่ได้บอกเขาว่ามีก้อนที่ตับ แล้วมาบอกทีหลังหลังจากที่หยุดให้เคมีบำบัดอะไรเนี่ยแล้วเขาก็บอกว่า เขาอยากจะ รู้ว่ามันลามไปตรงไหนบ้าง แล้วคุณหมอเขาก็ดูคงจะดูใน ไอแผ่นชาร์ตของเขาอะค่ะ
สแกนอา
ว่าหมอบอกอ๋อที่ตับนี่มันก็เล็กลงแล้วนะเขาก็พูดอย่างนี้เขาก็เพิ่งรู้ว่าอ๋อเขามีที่ตับด้วยและพอตอนหลังตอนนี้พอเขาไปตรวจล่าสุดเนี่ยที่ตับเขาก็ไม่มีแล้วหลังจากที่เขาทานบิมไป
อื มอืมๆ
เขาบอกที่ตับเขาก็ไม่ม
คือจริงๆดูตามรายการนี้แนะนำคนไปหลาย
ี
เยอะนะ
เรื่องเลยนะคะ
อือฮึ
เยอะเยอะ
เพราะว่าจะเป็นเรื่องกรดไหลย้อนก็มีใช่ไหมคะแล้วเขาก็
ก็มีค่ะกรดไหลย้อนนี่น้องที่ใต้ค่ะกรดไหลย้อนน้
กรดไหลย้อนก็
อืม
องที่ใต้
มี เรื่องตกขาว
และ ตกขาวที่ตราดลูกของเพื่อนที่ตราด
มะเร็งกล่องเสียง
มะเร็งของเสียงพี่เขาที่อุบลค่ะ
ที่อุบล
เออไม่ผมว่าแสดงว่าคุณป้ากัลยาณีเองเนี่ยเป็นคนที่ เป็นตัวอย่างที่ดี คือเป็นคนแข็งแรงด้วยไง
อ่า
68แล้วทุกวันนี้เห็นบอกว่ายังมีกิจกรรมแอโรบิก
แอโรบิกตอนเย็น
เอ
ออกกำลัง
อ
แต่เวลาแนะนำเขาเนี่ยคุณพี่บอกเขาหรือเปล่าว่าอย่าไปคิดว่าเป็นยานะ
กาย อ๋อบอกค่ะบอกว่าอันนี้มันเป็นอาหารเสริมคือบอกเขาเลยบอกว่า
อืม
มันไม่ใช่เป็นยามันเป็นอาหารคือว่ามันมี ต้องบอกได้ไหมคะมังคุดอะไร
ได้บอก
อา
บอกมีมังคุดมีฝรั่งมีงาดำมีถั่วเหลืองมีบัวบก
สุดนะ
เออ
ก็เลยบอกว่าบัวบกเนี่ยมันแก้ช้ำในเมื่อก่อนนี่ใครบอกว่าแหมปออกหัก
อกหัก
ต้องทานบัวบกอะไรอย่างนี้
<chuckles> กินบัวบก เออ
ก็บอกเนี่ยมันก็เป็นผักกับผลไม้นะแต่ว่าที่มาฟังด็อกเตอร์เขาบอกว่า พอมารวมกัน5อย่างเนี่ยก็จะมีทำให้ร่างกายเนี่ยมันมีภูมิคุ้มกันขึ้นมา
อืม ครับ
ทีนี้เมื่อมันมีภูมิคุ้มกันเนี่ยไอ้ภูมิคุ้มกันเนี่ยมันก็จะไปทำลายไอ้โรคต่างๆ
ด้วยตัวของมันเองอืม
ที่เรา ในร่างกายมันก็จะไปทำลายของมันเองโดยเราไม่ต้องกินยาเข้าไปให้มันมาตกค้างในตับว่าอย่างนั้น
อืม อานี่เป็นความเข้าใจที่ถูกต้องเลยนะครับในแง่ของการดูแลสุขภาพคืออย่างที่อาจารย์เสรีย้ำเสมอว่าบิมของเราเนี่ยมันเป็นอาหารเสริมไม่ใช่ยาเพราะฉะนั้นเนี่ยบิมเข้าไปทำปฏิกิริยาให้ภูมิคุ้มกันเนี่ย
อ่า
ปรับสมดุลของตัวมันเองสุดท้าย
อ่าใช่
เรา
ร่างกายเรารักษาตัวเราเอง
อ่า
แต่เราไม่เคยพูดว่าให้เป็นสิ่งทดแทนการรักษา
ใช่
ที่กำลังดำเนินการอยู่
ครับ
เพียงแต่ว่าถ้าเกิดที่รักษาแล้วมันไม่ได้ผลไม่ได้อะไรเนี่ยอาจจะเป็นเพราะภูมิคุ้มกันในร่างกายเราเนี่ย
ยังไม่ดีขึ้น
มันยังไม่ดีขึ้น
อืม
เพราะฉะนั้นเมื่อเรามียารักษามีการฉีดยากินยาอะไรตามที่หมอเขาสั่งแต่เราดูแลภูมิคุ้มกันเราด้วยในที่สุดเนี่ยเราก็จะได้สภาพสมดุลที่ดี
ครับ อืม ครับทุกวันนี้แข็งแรงดี
ค่ะก็คือถ้าเราเป็นโรคอะไรอยู่เนี่ยเราก็ต้องไปหาหมอตามที่หมอนัด
ครับ
ถ้าร่างกายเราดีเนี่ยหมอก็จะลดยาเราลงไปเอง
ถูกต้องถูกต้องอันนี้ถูกต้อง
อืม คือแทนที่จะต้องไปเสียค่ายา
อ่าคือพอหมอเห็นว่าเออร่างกายดีแล้วอะไรแล้วก็ไม่ต้องเอายาไปทานเพราะว่าร่าง
เราก็ลดลงไปเลย ใช่แล้วเดี๋ยวนี้เสียค่าใช้จ่ายเยอะด้วยนะเดินทางก็เสียค่ารถเสียเวลานะเสียใจด้วยนะ
ใช่ ใช่ใช่ ใช่
ถ้าเกิดจะต้องไปฟังอะไรที่มันไม่ดี
คือไปแล้วมาใช่ไปเห็นเราไอ้คนป่วยข้างๆอ่ะอ๋อ
โอ้
เพราะฉะนั้นขอสรุปอย่างนี้เลยนะคะว่าคนเราเนี่ยถ้าเรากินอาหารปกติธรรมดาบางครั้งเราก็ไม่ได้คุณค่าของอาหารที่ครบถ้วน
เศร้าแทน ครับ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเราทานด้วยความอร่อย
อืม
มากกว่าที่จะดูความครบถ้วน
ครับ
เพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมจากกระบวนการทางวิทยาศาสตร์เนี่ยมันจะทำให้เราได้อะไรที่ครบถ้วนในการไปดูแลร่างกายของเรา
อืม
แต่ว่าถ้าหากว่ากินอาหารเสริมแล้วเนี่ยถ้าเป็นโรคภัยไข้เจ็บอะไรอย่างพี่เขาพูดอ่ะ
ครับ
ถ้าต้องไปหาหมอก็ต้องไปถ้าหมอสั่งยาก็ต้องกินถ้าหมอจะฉีดก็ต้องให้เขาฉีด
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
นะอย่าไปเอาตรงนี้เนี่ยไปแทนยาเด็ดขาดนะฮ
อ่า
ทุกวิถีทาง
ะแต่กินอย่างสม่ำเสมอเพื่อ
อ่า
ครับ
ดูแลความสมดุลนะคะ
นะ
ค่ะ
เอาละครับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณพี่มากนะคะ
ขอบพระคุณมากครับคุณต๊อกครับ